เราต้องพยายามทำจิตต่อเนื่องจากช่วงเช้า ไม่ว่าจะเป็นอริยบทไหนๆมันเป็นแค่ตัวกระทำเปลือกของสังขารที่ มีอากัปกิริยาของการเคลื่อนไหวหรือผลงานต่างๆแต่ภาวะจิตจริงๆแล้วมันจะต่อเนื่องได้ ก็คือการ ปลดวางหรือการหยุดนิ่งดูภาวะสิ่งรอบตัว โดยลักษณะด้วยการไม่จับเข้ามาเป็นฝังอยู่ในอารมณ์หรือเป็นความรู้สึก ให้เกิดความสั่นสะเทือนในการที่ทำให้จิตนั้นแกว่งได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำกายทำจิตให้นิ่ง เพื่อต่อผลงานในการเคลื่อนไหวในนาที สุดท้ายที่เราจะต้องขยับเขยื้อนในอาการ32ที่ต้องทำผลงานต่างๆอย่างระมัดระวัง ทำไมว่าต้องใช้คำว่าระมัดระวัง เพราะว่า อารมณ์มันจะเกิดขึ้นทุกภาวะที่เราขาดสติได้ เช่นภาวะที่เราอาจจะ ทำอะไรเกิดขึ้นที่ไม่ได้ดังใจหรือไม่ลงตัวหรือขัดแย้งอะไรขึ้นมาในผลงานหรือเหตุผลต่างๆมันจะทำให้เกิดอารมณ์ที่ทำให้ขุ่นมัวหรือหมอกฟันดำหรือหมอกดำเนี่ยที่ว่าบางทีพอเราทำจิตสงบนิ่งๆเนี่ยมันเริ่มสว่างภายในจะสว่างขึ้นมากแต่เมื่อเราขุ่นมัวมีอารมณ์เกิดขึ้น โดยเฉพาะโทสะนี่จะแรงมาก มันจะปิดปัญญาและจะทำให้สติปัญญาเนี่ยมองเลยไม่ปลุกโปร่งจะตันไปหมดเลยปัญญาจะปิด ที่บอกว่าความโกรธเป็นโทษหลวงปิดกระทรวนของธรรมเพราะนั้นปัญญาจะไม่เปิดเมื่อมีความโกรธอย่างแรง เราเลยต้องพยายามอาศัยการเจริญเมตตาอยู่หนึ่งนิด คืออย่าไม่ถืออารมณ์ ใดๆทั้งสิ้นในสิ่งรอบตัวให้มาเป็นอารมณ์ฝังใจเรา เราต้องพยายามคำว่าจับสติสติคือการรู้สัมปชัญญะคือทุกขณะที่เคลื่อนไหว อริยบทต่างๆเราต้องมีสติเพราะชีวิตเราเนี่ยมันคือการเกิดเริ่มต้น และก็ยาวต่อเนื่องมาตลอด ชีวิตมันเหมือนการเกิด ที่งอกงามขึ้นเรื่อยๆในภาวะของสรีระ ถึงที่สุด ของการเกิดก็จะสลายลงไปตามระยะการเวลา เหมือนกับช่วงที่เราเริ่มเกิดจุติขึ้นมาแล้วก็เรางอกงามขึ้นเรื่อยๆจนจุดอิ่มตัว และมันจะไม่มีคำว่างอกงามในตอนนั้นมันเริ่มเสื่อมสลายตาม ระยะเวลา หรือก็เรียกว่าความชราต่างๆก็จะเกิดขึ้นมามากมาย เป็นตัวเตือนให้รู้ไว้ว่า ความไม่เที่ยงเริ่มเกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับเราคล้ายๆกับ พร้อมที่จะ ปลดวางความไม่เที่ยงของสังขารที่เริ่มแรกเรามีแรงดีสังขารดีเนื้อหนังเราเต่งตึงดีเรามีความภาคภูมิใจในผิวพรรณที่เรามาดีกำลังวังชาเราดี สมองเราดีสายตาเราดี ทำอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวดีแต่พอมาช่วงหลังๆอายุเรามากเข้าเราจะเริ่มเห็นความแตกต่างในอดีตกับปัจจุบัน มันเริ่มแตกต่างไปเรื่อยร่างกายก็เริ่ม ทรุดโทรมลงผิวพรรณเริ่มแห้งเหี่ยวอะไรแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าผมอะไรนี่มันก็เริ่มไม่เป็นสีดำสนิทอีกแล้วสำหรับคนที่พอเริ่ม40ขึ้นไป มันก็เริ่มเห็นความแตกต่าง คล้ายๆกับธรรมะหรือธรรมชาตินั่นแหละที่สอนให้เรารู้จักปลง ธรรมชาติของสังขารว่ามันไม่เที่ยงอยู่นานมันไม่ได้แข็งแรงอยู่นาน ไม่จีรังยั่งยืนอยู่นานเพราะนั้นวัฏฏะในชีวิตมนุษย์ทั้งหลายที่หมุนเวียนหรือ พวกอัตตาวัตถุธาตุทั้งหลาย มันมีเราคอยการแตกสลายแน่นอนที่เราเห็นรอบตัวนี้ มันมีการตั้งอยู่ ระยะหนึ่งแล้วที่มันเกิดขึ้นมาและมันจะถึงเวลาของมันจะช้าจะเร็วบางอย่างมันช้าเกินนานจนเรามองไม่เห็นว่ามันสลายเมื่อไหร่เพราะอายุเราไม่ถึงที่จะรอคอยการถึงการแตกสลายเราอาจจะแตกสลายก่อนวัตถุธาตุในโลกนี้อีกเยอะแยะที่พวกภูเขาต้นไม้ใหญ่ๆ ก้อนหินใหญ่ๆเนี่ย หรือสิ่งที่ปฏิมากรรมที่เราสร้างแล้วแข็งแรงนานๆวัตถุธาตุดีๆ ที่มีส่วนผสมที่อาศัยความแข็งแรงของธาตุที่ประกอบอยู่ในตัวของมันเองเหมือนสารประกอบทั้งหลายมันเลยมีความแข็งแรงอยู่ยืดยาวนานทำให้คนเรามอง ผ่านไม่ตลอด แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัด วันต่อวันเลยก็คือความไม่เที่ยงของความคิดในอารมณ์เรา ตอนเด็กตอนกลางตอนช่วงหนึ่ง อายุเพศวัยของเราความคิดของเราก็ยังไม่เที่ยงมันเปลี่ยนตลอดไง ตอนเด็กเราคิดยังไงพอเราเป็นวัยรุ่นคิดยังไงว่าตอนกลางคนคิดยังไง ความคิดเราก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไหมด้วยประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมที่สอนไปในตัวไงมันโลกเหมือนครูทำเหมือนครูที่ความเป็นโลกก็จะสอนเราทุกวัน แต่เราจะสอบตกหรือสอบได้จะเข้าใจโลกหรือไม่จะเรียนวิชานี้จะผ่านไม่ผ่านมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจในชีวิตในสิ่งแวดล้อม ในภูมิศาสตร์ภูมิประเทศต่างๆมันชีวิตเราเหมือนกับ ชาดกเรื่องราวของประวัติศาสตร์เหมือนกันความเป็นมาของตัวเราความเป็นมาบ้านช่องความเป็นมาตระกูล ภูมิศาสตร์ภูมิที่ทำเลต่างๆที่เราสร้างกันมาตั้งแต่บรรพชนนานแสนนาน เริ่มต้นยังไงด้วยความยากลำบากจนมาถึงความสบายลูกหลานเลยสบายมามากแล้วเมื่อสมัยก่อน ความเป็นอยู่ประเทศเราเนี่ยอยู่ยากลำบากต้องมีกองทัพมีสงครามมากมาย ต้อง แข่งแย่งชิงดีกันแต่สมัยเรานี่มันไม่ถึงขนาดที่ว่าต้อง รบทัพจับศึกฆ่าฟันด้วยดาบด้วยอะไรมาแล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว มันเลยกลายเป็นสงครามของอารมณ์มากกว่า มีการแย่งชิงของสิ่งทั้งหลายที่หาความเที่ยงแท้ไม่ เราเลยต้องมาทำการความเข้าใจในชีวิตที่เคลื่อนไหวหลังอย่างไร้สาระวันต่อวันทำให้สังขารเปลืองเล่นๆที่บอกว่าชีวิตปลงไม่ตกชาดกจะร้องไห้สังขารมันเปลืองเพราะเราเกิดมาแก่เปล่าๆโตขนาดนี้เราจะเข้าใจอะไรเท่าไหร่มองโลกเข้าใจไหมมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงรอบตัวนี้เปลี่ยนแปลงยังไง สังคมปัจจุบันมันเปลี่ยนไปจากอดีตเยอะเกิดจากอะไรนี่ความเปลี่ยนแปลง ความไม่เที่ยงและก็วิถีกรรม ของปัญญามนุษย์เรา น้อยเกินไปที่จะเพ่งพิจารณาจุดตรงนี้เลยไปใช้ปัญญามุมมองต่างๆในจุดอื่นซึ่งมันไกลตัวเกินไปที่ไม่เป็นสาระทีเดียวกับชีวิตความเป็นจริงที่บอกว่าพระพูดแล้วว่าคนเรามาด้วยจิตแต่เรายังไปด้วยจิตไม่ได้เพราะชีวิตยังติดกับดักอยู่ในดินแดนชมพูทวีป ความหลงอยู่ในลักษณะ ธาตุทั้งสี่ขันธ์ข้างหน้าวิญญาณทั้งหกในปัสสาวะทั้งหลายที่เราฝัง ตรึงติดอยู่มานานแสนนานหลายภพหลายชาติหลายกาลจนถึงสังขารที่ได้มาใหม่ณรูปนี้ในตระกูลนี้ พ่อแม่คู่ปัจจุบัน สังขารปัจจุบันที่ได้มาใหม่กว่าที่เราจะทำความเข้าใจว่าเราอยู่ในบ้านช่องหลังนี้ อายุสักเท่าไหร่แล้วและก็กว่ามันจะสลายเราจะพอที่จะทำความเข้าใจที่จะแยกยกระดับจิตเรานี้ให้เหนือคำว่าตัวตนพอประมาณหรือจะระดับดีแค่ไหนได้บ้างหรือวันนี้เราสามารถทำจิตได้ดีกว่าเมื่อวานได้ไหมหรือการทำใจให้ผ่านกับเหตุที่เราเคยบกพร่องความผิดพลาดมากมายในชีวิตที่ผ่านมา เพราะเราผ่านในโลกสังคม สังคมในกลุ่มก้อนกลุ่มสังคมกลุ่มคนมากมายที่เราต้อง ผันแปรไปบ้างตามวิถีที่ก็เรียกเข้าเมืองตาหลิวตาตามของสังคมบ้านเมืองในยุคปัจจุบันหรือจังหวัดหนึ่งๆที่เราอยู่ในเขตจังหวัดแบบนี้แวดล้อมด้วยตัวเมืองหรือ เขาเรียกว่าอารัญญ เมืองเมืองอารัญญประเทศหรือนอกเมืองอะไรแบบนี้ ชีวิตความเป็นอยู่มันเป็นการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เหมือนกับเราทำมาสมาธิเนี่ยเรามาทำสมาธิเรามาทำความสงบแล้วมาดูให้มันเห็นว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดที่พระพูดมาทั้งหมด เรามีความเข้าใจแค่ไหนกับการทำให้จิตเรานี้สงบลงได้ไม่ใช่เราเรียนมาเกิดที่ความคิดที่ค้างคาใจมันดับไม่ลงมันคาใจมันสงสัยมันลังเลเครื่องหมายคำถามเลยค้างคาใจมาตลอดจึงกลายเป็นวงกลมที่หมุนเหมือนกับ เครื่องหมายของเลขศูนย์ที่มันหมุนอยู่ตลอดเวลาจงแรงเหวี่ยงจึงกลายเป็นมึนมั่ว หรืองงไปในบางโอกาสที่เกิดเหตุปัญหาชีวิต เราต้องตั้งสติให้ทันที่พระบอกว่าบางครั้งเหตุเกิดในชีวิต มันเกิดจากเราขาดสเปธรรมขาดเสบียงธรรมขาดธรรมะ เราเลยสับสนชีวิตว่าชีวิตเกิดมาทำไมทำไมครอบครัวเราต้องมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรมากมายแต่บางครั้งพอเห็น ข้างบ้านเรือนเคียงคนอื่นเขาบางทีก็หนักกว่าเราบางทีก็เบากว่าเราบางช่วงโอกาสแต่มันก็ไม่เที่ยงแท้ว่าเราจะต้องเจอสิ่งเลวร้ายเสมอทีเดียวเพราะมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสนับสนุนบ้างโอกาสเพราะว่าบอกแล้วว่าชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรที่ร้ายทีเดียวเพราะเรายังมีส่วนที่ดีไม่นั้นคนที่เกิดเป็นมนุษย์ได้มันยังมีบุญอยู่ที่เป็นมนุษย์ถ้าไม่มีบุญตรงนี้จะเป็นร่างมนุษย์ไม่ได้ถึงจะเป็นง่อยเปี้ยเสียขาตาบอดพิกลพิการใช่อยู่แต่ร่างมนุษย์เป็นร่างของสัตว์ที่มีการพัฒนาวิถีของความดีกว่าสัตว์เดรัจฉานมากขึ้นเพราะมีสมอง มีกลไกสมองที่แบบซับซ้อนไม่เหมือนกับสัตว์หรือแมลงต่างๆที่มันมีสมองแบบ ลักษณะ ช่วงสั้นข้อต่อสั้นอะไรแบบนี้ มนุษย์เราเป็นสมองที่ปราดเปรื่องถ้ารู้จักใช้ แต่จะคิดสักครั้งที่บอกว่าคิดสักครั้งก็คิดให้เป็นสิ่งที่เป็นกุศล คิดสักครั้งก็ขอให้คิดในสิ่งที่สนับสนุนผลงานความสร้างสรรค์ ความเจริญงอกงามดีกว่ากับความคิดสักครั้งคิดลักษณะติดลบ หรือความเสียเปรียบเสียมดุลสมดุลทั้งหลายหรือมุมมองทั้งหลายที่นำมาถึงความผิดพลาดและความทำลาย ในความงอกงามของสิ่งรอบตัวและตนเองด้วยเช่นว่าเราคิดดีเราก็เริ่มรู้สึกว่าสบายมองอะไรก็มันดีหมดพอเราคิดไม่ดีใจเราของเรามันก็เหมือนกับสิ่งอะไรที่มัน สีดำมาเกิดขึ้น เหมือนกำแพงที่ขวางกั้นในทิฏฐิทั้งหลายทำให้แคบขึ้นในความรู้สึกที่กว้างกลายเป็นแคบลง เนี่ยที่บอกว่ามองโลกในแง่ดีใจเราก็จะสบายขึ้นเยอะถึงสิ่งแวดล้อมนั้นจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อม มันไม่ใช่รับมาใส่ใจเรา เพราะนั้นถ้าเรามองเราไปเกี่ยวมันตะเบ็ด มันก็จะ เหวี่ยงลงมาคาใจเราตลอดเหมือนก็เรารับเละในเรื่องไร้สาระที่หาประโยชน์ไม่ได้เหมือนกองขยะที่ท่วมหัวสมอง ที่หาสาระไม่ได้เลย เนี่ยที่บอกว่าคนจิตเลอะเลือนสมองเลอะเลือนฟั่นเฟือนมากมายสุขภาพเสียโรคเครียดโรคกังวล โรควิกลจริตต่างๆมาจากภาวะผิดปกติจากภาวะจิตเราทั้งนั้นซึ่งเป็นเหตุมาจาก การสะสมในผิดระบบในปริมาณของวิถีกรรมเก่าด้วยและบวกกับปัจจุบันที่เราขาดเชิงปัญญาที่ไม่สามารถที่จะปลดล็อกของกรรมเหล่านี้เข้ามาล็อกตัวเอง ให้คลายออกได้เพราะฉะนั้นสติธรรมเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นที่เรานั่งภาวนาแล้วภาวนาอีกมาทำอะไร มาทำจิตให้สงบ มาปลดปล่อยมาปลดล็อกที่มันค้างคาใจอยู่มาโดนล็อกด้วยกรรมติดไว้ในเรื่องต่างๆที่คาใจในเรื่องตั้งหลายอย่างความลังเลสงสัยมีมาก เพราะโลกนี้มันเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดเวลามันมีความงง มันไม่กระจ่างแจ้งสมองมันไม่พอที่จะ คิดอะไรไปถึงจุดที่ไกลไปกว่านั้นเพราะเราใช้สมองมากเกินไป โดยลักษณะไม่พอใจมาสู่ภาวะการใช้ปัญญาในจิตบ้างเรามักจะใช้สมอง กดคิดต่างๆนานาแต่มันจนกลายเป็นทิฏฐิสะพ้นและกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ในบางโอกาสซึ่งมองไม่ชัดเจนจนกลายเป็นความคิดเฉพาะตนไปอาจจะผิดพลาดได้ง่ายเมื่อเราไม่เห็นความจริงสิ่งต่างๆต่างๆทั้งหลายหรือการฟังสิ่งต่างๆที่มีการโฆษณาชวนเชื่อโดยที่เราไม่เห็นกับสิ่งนี้หรือเกิดด้วยปัญญาเราเองก็จะไม่เกิดมุมมองให้เรานี้มองสิ่งทั้งหลายนั้นได้ชัดเจนได้เพราะฉะนั้นการทำจิตเป็นกลางจะง่ายต่อการมองสิ่งทั้งหลายอย่างชัดเจนเหมือนกับเราทำสมาธิเป็นการทำให้ตะกอนมันตกลงมาใสขึ้นใสขึ้นน้ำมันใสพร้อมเขย่าด้วยอารมณ์ฟุ้งซ่านความคิดที่แปรปรวนวุ่นวาย เนี่ยที่บอกว่าธรรมะอยู่ทุกกระเบียดนิ้วก็ว่าได้ถ้ารู้จักสังเกตเป็นธรรมะไปหมดอยู่ในบ้านอยู่ที่วัดอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่ทำงานอยู่ที่ไหนธรรมะคืออะไรคือหน้าที่ที่สอนให้คนเรารู้จักการกระทำให้ลงตัวด้วยใจทำอะไรก็ตามให้ลงตัวด้วยจิตไม่มีทุกข์ ได้สัดส่วนได้มุมแบบ ได้ผลงานได้สถิติสมรรถภาพอะไรกำลังได้ดี มันเป็น คุณภาพของชีวิตคนเราถ้ามีสติปัญญาดีเหมือนคนโชคดีเหมือนได้เพชรได้แหวน ได้ สิ่งที่มีค่าสูงสุดเลยเพราะมีกำลังปัญญาดีรู้จักมองเห็นสิ่งทั้งหลายรู้จักใช้สิ่งทั้งหลายให้เป็นคุณค่ารู้จักใช้ สิ่งที่ไร้ค่าให้เป็นค่าได้เหมือนเราเจอ สิ่งที่ เป็นปฏิกูลเหมือนเห็นไหมมันมูดเหมือน ของสกปรกบางครั้งมันก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้งามได้ ก็เหมือนกับบางครั้งสิ่งไม่ดีแบบเนี้ย สิ่งชั่วร้ายอวิชชาหรือ พวกความโง่ต่างๆที่เราเคยบกพร่องกันมาหรือความไม่เข้าใจบางเรื่องบางราวที่เราเคยปรับโทษตัวเองว่าเรานี้บ้าไปชั่ววูบหรือโง่ไปชั่วคราวเนี่ยจึงได้สติมาได้แต่ถ้าไม่โง่วันนั้นไม่บ้าวันนี้ตอนนั้นเราก็จะฉลาดได้ยังไงถ้าเราไม่เจอความเลวร้ายบางก่อนในบางอย่างที่สอนให้เรารู้ว่าอะไรคืออะไรเมื่อเรามาเจอสิ่งที่ดีกว่ามันเกิดการเปรียบเทียบได้ง่ายเหมือนกับสิ่งที่เรามองเห็นเราสัมผัสด้วยกลิ่นแต่ก็บอกใช่ก็ไม่แน่นอนแต่เมื่อสัมผัสลิ้มรสด้วยรสชาติเข้าไปแล้ว มันจะให้ความรู้สึกชัดเจนขึ้นมาเหมือนกับผู้ปฏิบัติธรรมถ้าเราศึกษาธรรมะเรียนมากมายแค่ไหนอ่านคัมภีร์ตำรามากเยอะแยะแค่ไหนถ้าไม่ปฏิบัติมันจะไม่เห็นเลยว่า มันเป็นจริงแค่ไหนที่แบบปฏิเวทผลไม่เป็นผลปฏิบัติธรรมจะเกิดอานุภาพจะมีปริมาณแห่งความขลังความศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตพลังแห่งจิตได้มันเกิดจากอำนาจของการฝึก หรือฝึกหัดการยกกำลังจิตของตนเองให้มีผลงานเป็นปริมาณของการสร้างสมรรถภาพในการทำงานได้ยอดเยี่ยมในภาวะของการทำจิตทำงานอย่างดีเยี่ยมเพราะบอกว่าการทำงานด้วยจิตด้วยสมาธิจะทำให้ผลงานออกมาได้ปราณีตและก็ไม่เหนื่อยไม่ล้าของผู้ทำงานและก็ทำให้เบาตัวโล่งและก็ไม่เพลียไม่ล้าไม่เหนื่อยด้วย แต่ถ้าทำงานด้วยอารมณ์ทำด้วยความ กดดันต่างๆผลงานที่ออกมาไม่ดีและก็ทำให้ล้าเพลียทำให้เครียดได้ง่ายที่บอกว่าทำงานเมื่อมีความสุข มันจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งและจะเป็นสมาธิได้ด้วย ถึงกายเราเคลื่อนไหวแต่จิตเรานิ่งอยู่กับการทำงานอย่างไม่สับสายความคิดไม่ใช่ทางตรงนี้แต่ใจมันคิดเพลินไปที่อื่นเหมือนเราทำสมาธิเห็นไหมก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่งของจิตแค่กายหยุดนิ่งแต่จิตกำลังทำงานกำลังเดินหน้าอยู่ปลดวางปลดวางพยายามปลดความคิดทั้งหลายเราเลยใช้อุบายการจับองค์ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธนอกนั้นเราไม่เอา ลองดูได้ไหมจะนานได้แค่ไหนนาทีต่อนาที5 นาที10 นาทีพุทโธอยู่นานแค่ไหนพอได้กำหนดได้องค์ภาวนาที่มันไม่แตกพ่านออกไปหลายร้อยหลายร้อยความคิดจับพุทโธมานิ่งได้นิ่งอยู่ตลอดนานแค่ไหนตรงนี้แหละจะรวมห่อหุ้มขึ้นมาเป็นกำลังที่ยกลำดับให้จิตมีพลังขึ้นมาจากความแข็งแน่น ที่ไม่แตกแยกเหมือนกับน้ำหลายสายกำลังจะน้อยแต่น้ำวิ่งสายเดียวมันจะมีแรงดันสูงกว่า มันก็แบบเดียวกันเลยกับการทำสมาธิจิตจะมีพลังงานมากกว่าแต่ถ้าจิตเราคิดเล็กคิดน้อยคิดนู่นคิดนี่ตอกย้ำตัวเองบ่อยๆนะจิตจะแฟบจะอ่อนแอเพราะฉะนั้นจิตจะมีพลังดีเมื่ออาศัยความเป็นสมาธิความเป็นนิ่งว่างอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นพลังความว่างเป็นพลังที่สุดยอดมีพลังที่ว่า สามารถเหนือธรรมชาติได้ที่ว่ามนุษย์เรามีสิ่งมหัศจรรย์ในตัว คือพลังงานแห่งความว่างไงมันเป็นแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ตั้งยศย่องแล้วว่าความยิ่งใหญ่คือความว่าง มนุษย์เราเนี่ยหลุดพ้นอาศัยความว่างแต่ต้องอาศัยการละวางหยุดความคิดขึ้นก่อน มาจากกระบวนท่าด้วยการศึกษายืนเดินนั่งนอนในลักษณะบัวสี่ดอกดอกสุดท้ายคือมัชฌิมาการทำจิตให้เป็นกลาง ฝึกหัดการนั่งการภาวนารักษาศีลให้มันบริสุทธิ์ขึ้นมาด้วยการนั่งเช่นนี้เนี่ยศีลจะเริ่มบริสุทธิ์กายนิ่งสงบศีลก็บริสุทธิ์ขึ้นตามลำดับทำสมาธิให้เกิดกำหนดอานิสงส์แห่งจิตสวดมนต์ เป็นพันครั้ง ก็ยังไม่ ดีเท่ากับทำสมาธิได้นิ่งสงบ ว่างหนึ่งครั้ง เพราะนั้นจะบอกว่าสวดมนต์เป็นพันครั้ง เท่ากับทำสมาธิครั้งเดียวเองแค่สงบเพราะนั้นการสวดมนต์มันเหมือนการรวบรวม สรรเสริญเหมือนเป็นอุบายตัวหนึ่งสร้างบันเทิงใจของตนเองสร้างกำลังศรัทธาเรามีความเชื่อมีความเทิดทูนในสิ่งที่เรากราบไหว้บูชาคือพระพุทธองค์และพระธรรม และก็พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่เรารู้จักกันมาในอดีตที่ท่านทำไว้ดีแล้วซึ่งเป็นเครื่องหมายเครื่องแบบในลักษณะที่ให้รู้ไว้ว่าศาสนารุ่งเรืองได้ในรูปแบบสมมุติคือตัวตน ก็คือพระสงฆ์สาวกของพุทธองค์ทั้งหลายที่ดีๆกันมาในอดีตซึ่งเราได้กราบไหว้อย่างไม่ลังเลสงสัยใจเราแน่เพราะในการทำสิ่งทั้งหลายให้กำหนดด้วยจิตที่บอกหญิงชายชายหญิงเป็นแค่เปลือกสังขารเมื่อศึกษาธรรมชั้นสูงแต่ถ้าชาวบ้านปุถุชนต้องอาศัยการบวชพระ ภิกษุสงฆ์มาจากบุคคลที่ครบอายุ20ปีบวชเป็นพระภิกษุถือ227เป็นสิ่งสมมุติซึ่งเป็นการสมมุติอยู่ตลอดสมมุติการบวชที่ว่าซื้อพระบาทไปแลกพระบาทซื้อแนวทางต้องใช้ปัจจัย4และมา แลกแนวทางการเดินสู่ในสมัยคำว่าจิต ที่ว่าพุทธธรรมจิต พุทธสอนให้ศึกษาธรรมะให้เกิดคำว่าจิตที่แท้จริงเพราะนั้นธรรมะคลอดพุทธะออกมาได้ต้องอาศัยการศึกษาความเป็นจริงในชีวิตของคำว่าธรรมชาติการทำจิตเข้าสู่ธรรมชาติคือปกติเข้าไว้เดินวิถีความปกติแห่งจิตเข้าไว้เพื่อเดินหน้าของคำว่าเป็นกลางเนี่ยเราฝึกความเป็นกลางนั่งนิ่งๆเฉยๆจะได้อะไรแค่ไหนมันจะได้แน่นอนถ้าวางความคิดนี้ได้กายจะเบาเวทนาจะหายสัญญาจะดับ วิญญาณก็จะคลายออกไปสติล้วนๆแสงสว่างบังเกิดภายใน ถ้าตัดวางทิฏฐิความนึกคิดทั้งหลายลงไปจบ เป็นครั้งเป็นตอนของการทำจิตที่บอกว่าบางคนเข้าแสงสว่างปะทะแสงภายในก็สะดุ้งบางทีที่บอกว่าจิตต้องแสงโนมากตูพายัพพาสับสนบางทีสะดุ้งในบางโอกาสเมื่อปะทะแสงธรรมภายในซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ที่ทำจิตได้ในบางโอกาส แต่บางคนที่นั่งสโลสโลหรือมืดมืดบางทีมันก็เป็นธรรมดาของการที่ฝึกจิตเพราะมันยังมีก้อนเมฆเมฆฝนทั้งหลายสิ่งคาใจที่ยังมาเยอะแยะมันก็เลยเป็นเมฆฟ้าเมฆฝน ที่มาบังให้ความรู้สึกเรานี่นั่งแล้วมืดตื้อหรือมีเวทนาสัญญาทั้งหลายที่มันฟุ้งซ่าน ชักจูงถึงความเหน็บชาอึดอัดทรมานพอหลับตาและทรมานจังเลยปวดแข้งปวดขาปวดเอวเราหลับตามันปวดอยู่ตรงไหนมันปวดที่สัญญารู้หมายรู้หมายจำอยู่ตรงไหนตรงไหนมันจำได้หมดเพราะมันมีตัวตนอยู่ตรงนี้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการเลยฝึกการปลดละวางตัวตนคือการฝึกการทำจิตผ่อนคลายออกไปจับองค์ภาวนานิ่งอยู่ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ทำกายเฉยๆสิ่งใดเกิดขึ้นพยายามตัดผ่านด้วยการไม่จับความรู้สึกอันนั้น เช่นมาจับลมปราณจากมันหายใจกลางๆให้ดูลมปราณหายใจที่ปลายจมูกเนี่ยให้มันเข้าลิงลึกเข้าไปลิงลึกเข้าไปลึกเข้าไปจับที่ลมปราณให้ไม่เห็นชัดจากลมปราณที่มันดังเบาๆเนี่ย จนมันดังและดังกังวานก้องเหมือนกับพายุเลยมันจะเข้าสู่องค์สมาธิได้แล้วก็มันจะตัดหาย แม้แต่พุทโธที่กำหนดไว้ชั่วคราวก็จะหายเหมือนกันเพราะมันแค่ทางผ่านเป็นตัวช่วยชั่วคราวเท่านั้นเมื่อจิตนิ่งสงบแล้วมันก็จะเป็นสมาธิล้วนๆซึ่งไม่ใช่ต้องใช้พุทโธอีกแล้วมันจะรู้เป็นปัจจตังปัจจก็เรียกปรมัตถ์ ของภาวะที่ได้ เป็นอัตโนมัติด้วยของภาวะจิต ที่เราต้องกำหนดให้รู้ที่บอกว่าการบวชพระบวชในจิตไม่ใช่บวชแค่โกนหัวห่มผ้าจีวรแล้วจะเป็นพระได้บวชเป็นเดือนเป็นปียังเป็นพระไม่ได้เลย จะเป็นพระได้เมื่อเราทำจิตให้นิ่งว่าง เหมือนแม่ชีบวชห่มขาวห่มอะไรก็เหมือนกัน พรหมจรรย์เราสมมุติกันไว้อย่างนั้น แต่พอเราบวชพรหมจรรย์จริงๆการถือความบริสุทธิ์แห่งจิตที่ข้าม แล้วซึ่งภาวะการไม่คล้องแวะใน พวกกามอารมณ์ทั้งหลายที่จะต้องกบคิดอารมณ์หรือฟุ้งซ่านหรือสัญญาเก่าที่เคยผ่านมาในตัวตนที่หมายจำหมายรู้ เป็นบทเรียนของชีวิตเพราะฉะนั้นจงตั้งสติ พุทธองค์ท่านจะสอนให้เราอยู่แต่กับว่าปัจจุบันไม่ใช่อดีต อย่าไปนั่งตอกจำย้ำใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆจนเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่กล้าที่จะก้าวไปสู่ปัจจุบันและอนาคตได้คนที่ติดอดีตจะไปความเจริญได้ยากมากเพราะฉะนั้นจงทำปัจจุบันนาทีนี้ซึ่งไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เลวร้ายเกิดมาทีอยู่ในปัจจุบันอาการนี้แล้วทำความปัจจุบันนี้ให้มันดีด้วยกำลังทวีคูณด้วยความเป็นปกติแห่งจิตที่เข้าสู่ความเจริญงอกงามขึ้นได้ด้วยความ ชัดเจนของสติธรรมที่นาทีต่อนาทีที่เรากำหนดหมายมั่นแล้วว่าเรากำลังทำจิตเข้าสู่ภาวะ ธรรมแห่งธรรมชาติคือปกติแห่งใจจากความที่ ร้อนรุ่มทุรนทุรายฟุ้งซ่านกังเลสงสัยกังวล ความไม่แน่ใจอะไรต่ออะไรมากมายและแต่อารมณ์จะคิด หรือความมองสิ่งทั้งหลายเกิดความคาใจ นี่คือเป็นภาวะของเปลือกคำทั้งนั้นที่มาตกสะเก็ดให้เกิดเป็นเปลือกคลุกคลักเกาะเหมือนผิวคลุกคลักของดวงจันทร์ที่บอกว่าจิตเราอย่าไป รองรับให้เหมือนดวงจันทร์ที่อุปกาบาตทั้งหลายตกหล่นจงคลุกคลักเต็มไปหมด เพราะนั้นอย่าทำตนเองเหมือนดวงจันทร์อย่างนั้นคืออะไรก็หล่นไปหล่นไป จนเป็นหลุมอากาศหลุมของ ภาคพื้นผิวจึงทำให้คลุกคลักทั้งดวงไงเนี่ยคือถ้านึกภาพไม่ออกจิตเราเนี่ยกลมเกลี้ยงตามหลักแต่มันกลายเป็นหลุมอุกาบาตใหญ่เล็กเจอจาก ความนึกคิด จนกลายเป็นอกุศลกรรมจิตและประทับตรากรรมลอยบาปไว้ที่จิตจนกลายเป็นอุกาบาตเหมือนผิวดวงจันทร์อย่างนั้น พันจงทำจิตให้เกลี้ยงกลมใส ด้วยการทำจิตตัดสัมผัสเสียบ้างเพราะสัมผัสที่ดึงเกี่ยวเหมือนตะเบ็ดเหมือนปัสสาที่ดึงประตูนรกเหล่านั้นมาทำให้เกิดความคลุกคลักทุกข์ทรมานในใจเราได้ นั้นสมาธิจะติดได้เมื่อทุกคนรู้จักละวางเรื่องเก่าๆเสียบ้างไม่ใช่เรานั่งปุ๊บจะติดทั้งทันทีเลยมันยังไม่ได้ทีเดียวเพราะเรายังคาใจทั้งหลายอย่างยังข้องแวะยังมีอะไรที่ ต้องการและก็ไม่ต้องการ จึงทำให้เกิดความกดดันความรู้สึกระคายเคืองสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จึงสร้างความอึดอัดในเวทนาสังขารด้วยเพราะนั้นสังขารของเราไม่ค่อยดีบางโอกาสเพราะ ความเครียดอารมณ์เราไม่ปกติเพราะนั้นการทำสมาธิเมื่ออารมณ์เราปกติเข้าสู่ปกติแห่งธรรมชาติ มันก็จะทำให้สังขารสุขภาพ ก็จะดีขึ้นมันทิพโอสถยารักษาภายใน ชาบ หล่อเลี้ยงจิตเราได้เพราะนั้นความสุขที่แท้จริงคือความสงบแห่งจิตความสุขที่ไม่มีอารมณ์รบกวน ไม่มีกรรมใดเข้ามาปะทะให้เกิดความมืดมิดหรือมืดคล้ำ หรือความหลงไหลคาใจได้ทั้งหลายจงตั้งสติอยู่ในคำว่าปัจจุบันนาทีต่อนาทีที่เรารู้ไว้ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ คือเรากำลังทำบารมีกำลังทำการละวางกำลังทำความเป็นชัยชนะที่ประเด็จการใจตัวเองที่เอาชนะกิเลสกรรมความฟุ้งซ่านตัวตนทั้งหลายที่กำลังไหลต่อล้อต่อเถียงอยู่ในใจเรา เกิดความคาใจทั้งหลายพยายามฝืนสักนิดเพราะ เขาเรียกว่า ตราบาปรอยกรรมทั้งหลายที่เราเคยใช้มือไม้เท้าวาจาความนึกคิดในธาตุทั้งสี่ และปัสสาวะทั้งหลายในวิญญาณอันเล่าร้อนบางโอกาส เคยประแทกเด็กดันกับสิ่งที่มีคุณมั่งสิ่งที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมั่งสิ่งรอบตัวบ้างก็เลยกลายเป็นรอย ความช้ำทั้งหลายในร่องรอยกรรมเหล่านี้จึงสร้างเวทนาสัญญาความสงบนิ่งมันยังไม่ได้ราบเรียบ เพราะเราเคยสร้างความร้อนใจให้กับคนอื่นสร้างความเจ็บปวดให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยกินเคยฆ่ากันมา สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่แค่ไหนเราจะจำได้ไม่ได้แต่เราแน่นอน ถ้าเวทนาทั้งหลายตัวตนทั้งมีมันเลยต้องสร้างความอึดอัดทรมานเมื่อนั่งสมาธิแล้วมันจะรู้สึกปั่นป่วนกระสับกระส่ายหลายๆในหลายลักษณะนั่นคือการทักท้วงในตัวตน ตัวกูของกูมันบอกเลยว่า นี่คือขาของฉันตัวของฉันอารมณ์ของฉันความคิดทั้งหลายมันเลยต่อล้อต่อเถียงเป็นฤทธิ์ของกรรมที่เราเคยใช้ความผิดระบบในพฤติกรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นต้องขันติอดทนเมื่อต้องการที่จะ ผ่ากรรมให้ออกมาจาก เปลือกที่จิตมันโดนขังด้วยกรรมอยู่ภายใน โดยอาศัยขันติอดทนเข้าไว้ แล้วกรรมทั้งหลายก็จะเบาบางลงมาตามกำลังที่เรา เนี่ยขูดเนื้อแดงหาตำแหน่งตนให้พ้นทุกข์ยิ่งขูดก็ยิ่งแสบยิ่งร้อนแต่ตำแหน่งการพ้นทุกข์ก็คือความว่างความเป็นกลางแห่งจิต ทำจิตเป็นกลางกลางต้องการความปวดเมื่อยความเหน็บชาต้องการความฟุ้งซ่านความคิดแล้วคิดอีก เพราะมันสงบไม่ได้ทีเดียวการทำสมาธิต้องใช้เวลาเมื่อน้ำมันขุ่นมานานแล้วมันขึ้นตะกอนดำมืด เราเขย่าแก้วมานานแล้วหยุดการเขย่ากว่ามันจะตกตะกอนใสให้สังเกตเลยว่า ใช้เวลาเท่าไหร่กว่าน้ำจะตกตะกอนได้หมดก็เหมือนกับการทำสมาธิเช่นเดียวกัน เมื่อหยุดการรบกวนของความคิดและกายที่เคลื่อนไหว กว่ามันจะนิ่งได้ต้องใช้เวลาเมื่อเราใช้การผิดพลาดในพฤติกรรมอาการ32มาแล้วเราก็ต้องอดทนชนใช้เสียบ้างกับกรรมที่เราเคยใช้กันมาเพราะเราสร้างความเดือดร้อนกับบุคคลอื่นมามากมายด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีเจตนาก็ดีมันก็มีผลในฤทธิ์ของกรรมเหล่านั้นซึ่งสร้างเวทนาให้กับเราในขณะที่นั่งสมาธิได้ว่ามันทักท้วงของกรรมกรรมเลยทักท้วงนี่ก็บอกว่าการตัดกรรมอย่างดีก็คือการปฏิบัติบูชาพระองค์เลยสั่งสอนไว้ว่า เนี่ยกรรมจะตัดได้ดีอาศัยการปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปตัดกับน้ำมนต์หรือของขลังทั้งหลายยังเอาไม่อยู่เพราะมันยังไม่ ดีเยี่ยมเท่ากับการล้างใจให้บริสุทธิ์ การล้างใจให้บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม ก็เหมือนการทำใจให้นิ่งว่างความบริสุทธิ์มันอยู่ตรงนี้อยู่ในใจของเราแต่ละคน อย่าไปน้อยใจว่าทำได้ยากอย่าไปคิดว่าอายุเรามากแล้วอย่าไปคิดว่าเราไม่เหมาะจริงๆการบำเพ็ญเป็นของมนุษย์ทั้งโลกอย่าไปคิดว่าของนักบวชจิตดวงใดที่ต้องการพ้นทุกข์หรือต้องการที่จะมีปัญญาที่จะเลี่ยงกรรมให้ได้วันต่อวันดำเนินชีวิตอย่าง ความผาสุกแล้วก็นั่นแหละคือ ต้องใช้การบำเพ็ญกันแล้วเพราะฉะนั้นโลกนี้กำลังขาดวิถีธรรมที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงก็เลยหันไปหาวิธีต่างๆที่เข้ามาหลอกล่อใจตัวเองคิดว่านี่คือการผ่อนคลายทุกข์แต่จริงๆมันเป็นแค่การหลอกหลอนใจเราชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนการดื่มเหล้าดื่มสุราหรือยาเสพติดที่เราคิดว่ามันทำให้หายไปจากความฟุ้งซ่านชั่วขณะหนึ่งหรือความคิดปวดหัว เอาของมาช่วยแต่มันก็ไม่ดีเท่ากับการช่วยด้วยการดับทุกข์ด้วยใจ ตั้งสติให้มั่นเข้าไว้ฝืนเข้าไว้ อยากชนะใจชัยตัวเอง ต้องอาศัยการฝืนทนขันติเข้าไว้ นั่นคือการ ฝึกหัดทำตนเองให้เหนือมนุษย์ขึ้นเรื่อยๆเพราะมนุษย์ไปตามกรรมไปตามอารมณ์ไปตามพฤติกรรมทั้งหลายไปตามความต้องการเมื่ออะไรขัดแย้งหรือต้องอาศัยการฝืนปึงเมื่อไหร่มันไม่ชอบในอากัปกิริยาทั้งหลายที่มานั่งฝึกหัดแข็งทื่อแบบนี้มันไม่เอาเพราะอาการที่เราปล่อยมานะตลอดมันจะต่อล้อต่อเถียง ในใจของเราก็คืออารมณ์กรรมที่เราจะต้องฝึกหัดการทนการฝืนการดับ และการ ฆ่า อารมณ์ในใจของตนเองให้มันเบาลงไปก็เรียกลดกำลังลดทิฏฐิลดความคิด